สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัตติกา แสนทวีสุข ตำแหน่งครูผู้สอน โรงเรียนธัญธรพิทยา 2 ประวัติส่วนตัว นางสาวมัตติกา แสนทวีสุข เกิดวันที่ 12 กรกฎาคม 2538 ประวัติการศึกษา มัธยมศึกษา จบจากโรงเรียนชานุมานวิทยาคม ระดับอุดมศึกษา จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ งานที่ได้รับมอบหมายหน้าที่ด้านการสอนในปีการศึกษา 2565 ปฏิบัติการสอนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1 ถึง 2/3 ปฏิบัติการสอนวิชาชีววิทยา ระดับชั้นม.4/1 และม.4/2 ปฏิบัติการสอนวิชาชีววิทยา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ปฏิบัติการสอนวิชาชีววิทยาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมสวดมนต์ และกิจกรรมชุมนุมค่ะ หน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายพิเศษนอกเหนือจากการสอน 1. ครูประจำชั้น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/2 2. อยู่กลุ่มงานฝ่ายงบประมาณ 3. ครูเวรประจำวันวันพฤหัสบดี 4. ทำงานธุรการในชั้นเรียน จัดทำใบปพต่างๆ และสื่อการสอนค่ะ ผลการปฏิบัติงาน ผลการปฏิบัติงานด้านการสอน ผลการปฏิบัติงานด้านต่างๆ